นี่ค่ะ แล้วหมวกนี่นะคะเรียกอีกในหนึ่งเขาจะเรียกว่า งอบไงนะคะ เขาเลยเรียกว่างอบนี่งอบงอบหรือหมวกนี่แหละอันเดียวกันนั่นแหละนะคะแตกต่างกันวัตถุดิบให้ดูการจักสานนะคะ ให้ดูการจักสานของ คน แดดนี่ กันแดดกันลมกันฝนได้นะคะนี่กันแดดกันลมกันฝนได้ฝนก็ไม่ทะลุนะนี่น้ำเนี่ยน้ำมันทะลุ เท่านั้นเองนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือกันลมกันแดดกันฝนได้เป็นสองชิ้นนะคะหนึ่งชิ้นกลางๆนี้ แล้วก็สองนะคะจะมาเปลี่ยนเป็นว่างอบ <laughs> งอบก็คือฝีมือคนเราแท้ๆเลยนะคะฝีมือดีมากๆเลย ประโยชน์ของเขาก็คือประโยชน์ที่ได้รับก็คือข้างในนะคะ แล้วก็ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้กันให้ดูการจักสานนะคะ ให้ดูการจักสานของ คน หมวกใบตาล นี่ค่ะหมวกใบตาลนะคะค่ะงอบงอบนะคะนี่ เห็นไหมคะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะไปอยู่ในหัวเราเนาะเขาก็จะเรียกว่าค่ะงอบงอบนะคะนี่ เห็นไหมคะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะไปอยู่ในหัวเราเนาะเขาก็จะเรียกว่านี่แหละค่ะ ก็แม่เสงี่ยมก็ นำมาให้เพื่อนๆดูบางคนก็จะไม่รู้นะ บางคนไม่เคยเห็นก็จะไม่รู้ว่าไงเขานี่นะคะ จะไปอยู่ตรงหัวเราพอดีก็จะทำให้แน่นถูกลมถูกอะไรก็จะไม่หลุดง่ายนะคะเพื่ออะไรคะ เพื่อตรงกลางนั้นเราจะใส่หัวให้พอดีนะคะเราจะใส่หัว ใส่ตรงหัวให้พอดีค่ะงอบงอบนะคะนี่ เห็นไหมคะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะไปอยู่ในหัวเราเนาะเขาก็จะเรียกว่า ใบตาลที่เขาใบตาล ใบแห้งแล้วก็ นำใบมาตากแห้ง แล้วก็มาจับนี่คืองอบค่ะ สวยงามไหมคะท่านผู้ชมนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะดูให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับจะเข้าไปอยู่ ในรูป หัวเราพอดีนะ ตรงกลางก็มี ครอบไว้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าหมวกดูค่ะดูใบตาลนี้นะคะเขาจะเรียกว่า หมวกแล้วอีกในหนึ่งเขาก็จะเรียกว่า งอบ งอบนี่งอบนี่แหละค่ะ ก็แม่เสงี่ยมก็ นำมาให้เพื่อนๆดูบางคนก็จะไม่รู้นะ บางคนไม่เคยเห็นก็จะไม่รู้ว่าให้ดูการจักสานนะคะ ให้ดูการจักสานของ คน หมวกใบตาล นี่ค่ะหมวกใบตาลนะคะชิ้นข้างนอก แล้วเรานำมาประกอบ เองนะคะตรงกลางนี้เรานำมาเย็บติด เขาเรียกว่าเย็บติดกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋า แม่เสงี่ยมมีอะไรจะ ให้ดู <laughs> เป็นสองชิ้นนะคะหนึ่งชิ้นกลางๆนี้ แล้วก็สอง ใบตาลที่เขาใบตาล ใบแห้งแล้วก็ นำใบมาตากแห้ง แล้วก็มาจับต้องเย็บติดเองนะคะเขาไม่เย็บให้เราเขาไม่เย็บมาให้เรานะคะเรามาเย็บติดเองเห็นไหมคะ แล้วตรงนี้แหละค่ะ ก็ งอบก็คือหมวกนี่แหละแต่มีในหนึ่งเรียกแบบนี้หมวกเฉพาะแบบนี้นะคะ หมวกเฉพาะก้านใบลาน หมวก นะคะ หมวกเห็นไหมคะ หมวกก้านตาล เนาะค่ะจะมาเปลี่ยนเป็นว่างอบ <laughs> งอบก็คือที่ เขาก็จะแน่นค่ะท่านผู้ชมแต่ตรงเราต้องเย็บเองนะเห็นรอยเย็บไหมคะเห็นรอยเย็บไหมคะนะรอยเย็บได้เหลืองๆนั้น เราจะเข้าไปอยู่ ในรูป หัวเราพอดีนะจะให้ชมเฉยๆนะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะ ฝีมือคนทำ เก่งมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่สิค่ะจะเข้าไปอยู่ ในรูป หัวเราพอดีนะที่ เขาก็จะแน่นค่ะท่านผู้ชมแต่ตรงเราต้องเย็บเองนะเห็นรอยเย็บไหมคะเห็นรอยเย็บไหมคะนะรอยเย็บได้เหลืองๆนั้น แล้วนะคะเพื่ออะไรคะ เพื่อตรงกลางนั้นเราจะใส่หัวให้พอดีนะคะเราจะใส่หัว ใส่ตรงหัวให้พอดีชมนะคะ สวัสดีค่ะ อีกเขาก็จะเลยเรียกว่างอบนะคะงอบนี่รูปลักษณะเฉพาะการตาลหรือว่าใบลานนะคะ มาถักมาสาน แดดนี่ กันแดดกันลมกันฝนได้นะคะนี่กันแดดกันลมกันฝนได้ฝนก็ไม่ทะลุนะนี่น้ำเนี่ยน้ำไม่ทะลุ สาร จากสานเป็นหมวกค่ะท่านผู้ชมดูสิคะสวยงามไหมคะ เห็นไหมคะเขาทำได้สวยงามมากที่ เขาก็จะแน่นค่ะท่านผู้ชมแต่ตรงเราต้องเย็บเองนะเห็นรอยเย็บไหมคะเห็นรอยเย็บไหมคะนะรอยเย็บได้เหลืองๆนั้น แล้วก็จะไม่แสดงให้ดูเดี๋ยวจะเป็นการ ไม่ว่ากันนะเดี๋ยวจะเป็นการ เรียกว่าโฆษณาสินค้าอะไรเราที่ เขาก็จะแน่นค่ะท่านผู้ชมแต่ตรงเราต้องเย็บเองนะเห็นรอยเย็บไหมคะเห็นรอยเย็บไหมคะนะรอยเย็บได้เหลืองๆนั้น แล้วแดดนี่ กันแดดกันลมกันฝนได้นะคะนี่กันแดดกันลมกันฝนได้ฝนก็ไม่ทะลุนะนี่น้ำเนี่ยน้ำไม่ทะลุ ในเขานี่นะคะ จะไปอยู่ตรงหัวเราพอดีก็ จะทำให้แน่นถูกลมถูกอะไรก็จะไม่หลุดง่ายค่ะจะมาเปลี่ยนเป็นว่างอบ <laughs> งอบก็คือ ก็จะไม่แสดงให้ดูเดี๋ยวจะเป็นการ ไม่ว่ากันนะเดี๋ยวจะเป็นการ เรียกว่าโฆษณาสินค้าอะไรเราละค่ะท่านผู้ชมค่ะอย่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมขอบคุณนะคะที่รับจะให้ชมเฉยๆนะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะ ฝีมือคนทำเก่งมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่สิค่ะอันนี้คืองอบค่ะ สวยงามไหมคะท่านผู้ชมนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะดูให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับนี่คืออะไรคะท่านผู้ชมว่าคืออะไรคะ ทำไมมีอะไรอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะท่านผู้ชม อันนี้เขาเรียกว่าใบตาลนี้นะคะเขาจะเรียกว่า หมวกแล้วอีกในหนึ่งเขาก็จะเรียกว่า งอบ งอบนี่งอบก็จะไม่แสดงให้ดูเดี๋ยวจะเป็นการ ไม่ว่ากันนะเดี๋ยวจะเป็นการ เรียกว่าโฆษณาสินค้าอะไรเราอีกเขาก็จะเลยเรียกว่างอบนะคะงอบนี่รูปลักษณะเฉพาะการตาลหรือว่าใบลานนะคะ มาถักมาสาน จากสานเป็นหมวกค่ะท่านผู้ชมดูสิคะสวยงามไหมคะ เห็นไหมคะเขาทำได้สวยงามมาก เป็นสองชิ้นนะคะหนึ่งชิ้นกลางๆนี้ แล้วก็สองนี่แหละค่ะ ก็แม่เสงี่ยมก็ นำมาให้เพื่อนๆดูบางคนก็จะไม่รู้นะ บางคนไม่เคยเห็นก็จะไม่รู้ว่านะคะเพื่ออะไรคะ เพื่อตรงกลางนั้นเราจะใส่หัวให้พอดี นะคะเราจะใส่หัว ใส่ตรงหัวให้พอดีมาคนพอดี ก็จะแน่นนะคะก็จะแน่น เพราะฉะนั้นจะถูกลมก็ไม่หลุดนะคะเพราะว่าเขาจะเข้าไปอยู่ในหัว จะให้ชมเฉยๆนะคะเห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะ ฝีมือคนทำ เก่งมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่สิค่ะเท่านั้นเองนะคะ ประโยชน์ของเขาก็คือกันลมกันแดดกันฝนได้ ตรงกลางก็มี ครอบไว้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าหมวกดูค่ะดูจักสาน จักสานเป็นหมวกค่ะท่านผู้ชมดูสิคะสวยงามไหมคะ เห็นไหมคะเขาทำได้สวยงามมาก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ๋า แม่เสงี่ยมมีอะไรจะ ให้ดู <laughs> ค่ะงอบนะคะนี่ เห็นไหมคะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะไปอยู่ในหัวเราเนาะเขาก็จะเรียกว่า งอบก็คือหมวกนี่แหละแต่มีในหนึ่งเรียกแบบนี้หมวกเฉพาะแบบ